เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน นำจิตใจของเรามามอบถวายแด่พระเจ้าขอวางไว้ที่พระองค์นะครับวางทุกความวิตกกังวล ในชีวิตของเรานะครับไว้กับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงนำชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับไม่ว่ามันจะดีหรือจะร้าย แต่เราจะขอเดินไปกับพระองค์พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จะนำชีวิตของเรานะครับ พระเจ้าเช้าวันนี้เราจะมาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบหก ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่พระธรรมเยเรมีย์นะครับเริ่มต้นมานะครับมาจนถึงบทที่ สี่สิบหก สี่สิบห้า นี้นะครับก็ เป็นเรื่องราวคำเผยพระวจนะเกี่ยวกับเยรูซาเล็มเกี่ยวกับยูดาห์นะครับที่ เยเรมีย์ได้ อยู่ที่นั่นนะครับพระเจ้าก็ให้ เยเรมีย์อยู่ที่นั่นแล้วก็ปฏิบัติรับใช้แล้วก็พูดถึงนะครับว่าเยรูซาเล็มจะเป็นอย่างไรจะถูกทำลายถ้าเขาไม่กลับใจนะครับก็เรื่อยมาจนกระทั่งนะครับเยรูซาเล็มก็ถูกทำลาย นะอย่างไรก็ตามนะครับพระเจ้าก็ยังเมตตาให้เยเรมีย์ได้อยู่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากกับประชาชนนะชาวยูดาห์นะเตือนเขาบอกให้เขาอยู่ที่เยรูซาเล็มแต่เขาก็หนีไปอียิปต์นะครับเขากลัวนะครับไม่กล้าที่จะไว้วางใจในพระเจ้านะแล้วก็หนีไปพึ่งพาอียิปต์คิดว่าอียิปต์จะปกป้องอียิปต์จะคุ้มครองเขาได้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเช้าวันนี้นะครับตั้งแต่บทที่ สี่สิบหก เป็นต้นไปก็เป็นการรวบรวมคำเผยพระวจนะของเยเรมีย์นะครับที่กล่าวไว้นะครับพูดไว้ในหลายช่วงเวลานะครับที่มีต่อคนต่างชาติตั้งแต่บทที่ สี่สิบหก ไปจนถึงบทที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นแนวคำเผยพระวจนะเกี่ยวกับประชาชาติต่างๆที่อยู่รอบข้างอิสราเอลนะครับ และจะจบลงในบทที่ ห้าสิบสอง นะครับเป็นการทบทวนในเรื่องของการที่เยรูซาเล็มถูกทำลายอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็เป็น ภาพกว้างๆนะครับที่เราเห็นด้วยกันนะครับก็อยากจะนำพี่น้องมาในวันนี้นะครับในเยเรมีย์บทที่ สี่สิบหก นะครับพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบหก ก็จะแบ่งได้เป็นสามตอนด้วยกันนะครับก็คือช่วงแรกตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อสิบสองนะครับก็เป็นคำเผยพระวจนะแรกที่พูดถึงในอียิปต์นะครับแล้วก็ตั้งแต่ข้อสิบสามเป็นต้นไปจนถึงข้อที่ยี่สิบหกนะครับก็เป็นคำเผยพระวจนะเกี่ยวกับอียิปต์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะ ระยะเวลาที่ คำเผยพระวจนะนี้สำเร็จนั้นก็นะครับอาจจะ กินเวลาหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตั้งแต่ข้อยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปจนถึงข้อยี่สิบแปดนะครับก็เป็นคำหนุนใจนะครับอิสราเอลที่อยู่ท่ามกลางนะครับอยู่ระหว่าง นะ มหาอำนาจนะครับที่กำลังนะสู้รบหรือว่าทำสงครามกันอยู่ในเวลานั้นนะแล้วก็ อิสราเอลชาวยูดาห์อิสราเอลก็มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับพระเจ้าก็หนุนใจมีถ้อยคำมาถึงเขานะครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับ เยเรมีย์บทที่สี่สิบหกตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับบอกว่าพระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะเกี่ยวกับบรรดาประชาชาตินะครับก็นะพูดถึงหลายประชาชาติด้วยกันนะครับเรื่องอียิปต์นะครับตั้งแต่ข้อสองนะครับบอกว่าเรื่องอียิปต์เกี่ยวกับกองทัพของฟาโรห์เนโคกษัตริย์แห่งอียิปต์ ซึ่งอยู่ที่ริมแม่น้ำยูเฟรติสที่เมืองคาเคมิช และซึ่งเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ตีแตกในปีที่สี่แห่งรัชกาลเยโฮยาคิม โอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์นะครับ ก็เรื่องราวนี้นะครับก็จะต้องย้อนกลับไปนะครับก่อนนะครับในสมัยของกษัตริย์เยโฮยาคิมนะครับแต่ว่าก็อยากจะนำพี่น้องนะครับย้อนกลับไปนะในสมัยของกษัตริย์โยสิยา นะครับว่าเป็นอย่างไรนะในช่วงเวลานั้นนะครับ อาณาจักรอียิปต์นะครับก็เรืองอำนาจแล้วก็มีกองทัพที่ยิ่งใหญ่นะครับเราจะดูได้จากพระธรรมสองพงศาวดารบทที่สามสิบห้านะครับข้อยี่สิบถึงข้อยี่สิบห้านะในเวลานั้นนะก็ขณะที่นะครับ กษัตริย์โยสิยานะครับกษัตริย์โยสิยาก็ ปกครองอยู่สองพงศาวดารบทที่สามสิบห้าก็บอกว่านะเมื่อโยสิยาทรงจัดพระ พระวิหารเสร็จแล้วเนโคพระราชาแห่งอียิปต์เสด็จขึ้นไปสู้รบที่คาคามิชที่แม่น้ำยูเฟรติส และโยสิยาเสด็จไปสู้รบกับพระองค์ แต่พระองค์ทรงส่งทูตไปทูลโยสิยาว่าพระราชาแห่งยูดาห์เรามีเรื่องอะไรกับท่านหรือ วันนี้เราไม่ได้มาต่อสู้กับท่านแต่มาต่อสู้กับประเทศซึ่งเราทำสงครามด้วย และพระเจ้าทรงบัญชาเราให้รีบไป จงหยุดขัดขวางพระเจ้าผู้สถิตกับเรา มิฉะนั้นพระองค์จะทรงทำลายท่าน นะครับนี่ก็ หมายถึงพูดถึงกองทัพของฟาโรห์เนี่ยก็กำลังยกทัพขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะนะไปต่อสู้นะครับเนี่ยกับนะครับ กษัตริย์บาบิโลนนะครับเนบูคัดเนสซาร์ซึ่งอยู่ทางเหนือ นู่นนะครับแต่ว่ากองทัพของนะอียิปต์เนี่ยก็ยกทัพนะเลียบทะเลนะเมดิเตอร์เรเนียนขึ้นไปนะครับแล้วก็ห่างจากเยรูซาเล็มนะพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานั้นกษัตริย์โยสิยานะครับก็นะเรียกว่า ไปขัดขวางนะครับนะไปขัดขวางทัพนะคิดว่านะไม่อยากจะให้นะอียิปต์เนี่ยผ่านกองทัพของอียิปต์เนี่ยผ่านไปนะแต่ว่าแม้ว่ามันจะเฉียดเฉียดไปนะครับข้างนอกนะครับแต่เขาก็ไม่ยอมนะครับแล้วก็โยสิยาก็ไปขวางและในที่สุดนะครับ เนโคพระราชาแห่งอียิปต์นะครับฟาโรห์เนโคนะครับก็บอกว่านะให้ อย่าอย่าขวางนะครับแต่โยสิยาก็ไม่ยอมนะครับหันไปจากเนโคทรง ปลอมพระองค์เพื่อจะสู้รบกับเนโคพระองค์ไม่ฟังพระดำรัสของเนโคที่มาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าส่งเข้าสู้รบณที่ราบเมกิโดนนักธนูยิงพระราชาโยสิยาพระราชาจึงตรัสกับข้าราชการว่าจงพาเราออกไปเพราะเราบาดเจ็บนะครับและในที่สุดนะครับพระองค์ก็สิ้นพระชนม์นะเยเรมีย์ก็คร่ำครวญถวายโยสิยานะครับนักร้องชายนักร้องหญิงทั้งหมดก็กล่าวถึงโยสิยาในคำคร่ำครวญของพวกเขาจนทุกวันนี้นะครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์แรกสถานการณ์แรกที่นะอิสราเอลนะครับหรือว่ากองทัพของยูดาห์ไปขวางนะครับการต่อสู้นะระหว่าง ฟาโรห์เนโคกับเนบูคัดเนซาร์แห่งอียิปต์นะครับในเวลานั้นนะ กษัตริย์โยสิยาก็เสียชีวิตไปนะครับนั่นก็หมายความว่านะโยสิยาไม่สามารถที่จะขวาง ทัพได้นะครับนะก็กองทัพของอียิปต์ก็เลยแนวแวะเข้ามานะครับเมื่อชนะนะครับโยสิยาได้นะครับในเวลานั้นก็ ตั้งให้เยโฮอาหาสนะครับเป็นผู้ปกครองนะครับอยู่ได้สามเดือนนะครับก็เปลี่ยนนะครับเอาเยโฮอาหาสเนี่ยไปอยู่ที่อียิปต์นะครับแล้วก็ตั้งเยโฮยาคิมนะขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะครับในเวลานั้นนะแล้วก็นะ ฟาโรห์เนโคก็ยกทัพขึ้นไปนะครับทางเหนือขึ้นไปนะที่แม่น้ำยูเฟรติสที่เมืองคาเคมิชนะครับกลับมาที่เยเรมีย์บทที่สี่สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นกองทัพนะเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับกองทัพของฟาโรห์นะครับไม่ได้อยู่ในที่ตั้งในประเทศของตัวเองแต่ได้ไปตั้งฐานทัพนะครับอยู่ที่เมืองคาเคมิชนะครับที่ริมแม่น้ำยูเฟรติสทางเหนือโน่นนะครับแล้วก็นะเข้าใจว่านะฟาโรห์เนโคก็ปักหลักนะครับ อยู่ที่นั่นนะครับถึงสามปีเลยทีสี่ปีเลยทีเดียวนะครับในการที่เรียกว่าในการต่อสู้สู้รบในสมัยก่อนนะครับก็ใช้เวลายาวนานนะครับตีไปเก็บสะสมเสบียงไปนะครับสะสมไปผู้คนอะไรต่างๆไปนะครับก็นะกองทัพของฟาโรห์ก็อยู่ทางเหนือที่นู่นนะครับอยู่ทางซีเรียนะอยู่ระหว่างซีเรียกับนะครับอัสซีเรียในเวลานั้น นะก็นะไปอยู่ที่นั่นนะเพราะฉะนั้นนะครับนะพระคำของพระเจ้าในตอนนี้บอกว่านะครับ ในปีที่สี่แห่งรัชกาลเยโฮยาคิมนะครับอย่าลืมว่าฟาโรห์ได้เป็นคนตั้งนะครับเยโฮยาคิมให้เป็นกษัตริย์นะครับในตอนแรกนะครับที่เราเห็นนะครับแล้วก็ในที่สุดนะก็มีคำเผยพระวจนะเกี่ยวกับฟาโรห์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับเมื่อฟาโรห์คิดว่านะตัวเองนั้นก็เข้มแข็งแล้วก็ไปต่อสู้นะครับ เยเรมีย์ก็ได้เผยพระวจนะนะครับว่าจงเตรียมดั้งและโล่เข้าประชิดสงครามจงผูกอานม้าและขึ้นขี่เถิดจงสวมหมวกเข้าประจำที่จงขัดหอกจงสวมเสื้อเกราะไว้ทำไมเราเห็นพวกเขาครั่นคร้ามและหันหลังกลับนักรบของเขาถูกตีล้มลงและรีบหนีไปพวกเขาไม่เหลียวกลับความสยดสยองอยู่ทุกด้านพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ คนเลวก็หนีไปไม่ได้นักรบก็หนีไปไม่รอดพวกเขาสะดุดและล้มลงในแดนเหนือข้างแม่น้ำยูเฟรติส นะเราจะเห็นว่านะครับพระเจ้าก็ให้เยเรมีย์ได้เห็นภาพแล้วก็เผยพระวจนะว่านะอียิปต์จะพ่ายแพ้นะครับในการสู้รบนะที่แม่น้ำยูเฟรติสนะทางด้านเหนือนะซึ่งกองทัพของฟาโรห์เนโกยกทัพไปแล้วก็ตั้งนะป้อมปราการอยู่ที่นั่น นี่ใครกันโผล่ขึ้นมาดังแม่น้ำไนล์เหมือนแม่น้ำซึ่งน้ำของมันซัดขึ้น อียิปต์โผล่ขึ้นมาดังแม่น้ำไนล์เหมือนแม่น้ำของมันซัดขึ้น เขาว่าข้าจะขึ้นข้าจะคลุมโลกข้าจะทำลายเมืองต่างๆและชาวเมืองนั้นเสีย ม้าทั้งหลายเอ๋ยรุดหน้าไปเถิดรถรบทั้งหลายเอ๋ยเดือดดาลเขาเถิดจงให้นักรบออกไปคือคนคูชและคนพูดผู้ถือโล่และคนลูดิมผู้ถือและกองธนูนะครับนะก็บอกว่าไปเลยนะยกทัพไปเลยนะครับนะ ทหารจากนะครับอียิปต์นะครับจากแอฟริกานะครับคนคูชคนพูดคนลูดิมนะครับก็เป็นผู้คนนะครับในเอธิโอเปียนะครับอาณาจักรอียิปต์นั้นก็นะก็ยิ่งใหญ่นะครับในเวลานั้นก็ประกอบด้วยผู้คนมากมายนะครับนะจากหลายหลายเผ่าพันธุ์นะไม่ใช่เฉพาะอียิปต์อย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าเมื่อเป็นอาณาจักรรวมนะผู้คนหลายเผ่าพันธุ์นะครับก็มารวมกันกลายเป็นกองทัพของอียิปต์แล้วก็ออกไปต่อสู้นะครับไปถึงซีเรียที่นู่นนะครับไปที่แม่น้ำยูเฟรติสนะครับทางเหนือพระเจ้าบอกว่าวันนั้นเป็นวันแห่งพระยาเวห์จอมทัพเป็นวันแห่งการแก้แค้นที่จะแก้แค้นศัตรูของพระองค์ดาบจะกินจนอิ่มและดื่มโลหิตของเขาจนเต็มคราบพระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพเตรียมสัตวบูชาในแดนเหนือข้างแม่น้ำยูเฟรติส ธิดาพรหมจารีแห่งอียิปต์เอ๋ยจงขึ้นไปที่กิเลอาดและไปเอายามาจะได้ใช้ยาเป็นอันมากแล้วแต่ก็ไร้ผลสำหรับเจ้านั้นรักษาไม่หายบรรดาประชาชาติได้ยินถึงความอายของเจ้าและโลกก็เต็มด้วยเสียงคร่ำครวญของเจ้าเพราะว่านักรบสะดุดกันเองพวกเขาได้ล้มลงด้วยกันทั้งคู่ นะครับก็เห็นนะครับว่าพระเจ้าก็บอกว่านะครับกองทัพของอียิปต์นั้นก็จะพ่ายแพ้นะครับให้ไปเอายามาทานะครับดาบก็จะกินจนอิ่มนะครับก็หมายความว่าจะขึ้นไปนะครับแล้วเขาก็จะพ่ายแพ้ในสงครามนะเขาจะต้องอับอายนะครับโลกก็จะนะเต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญนะครับประชาชาติทั้งหลายก็ได้ยินถึงความน่าอับอายของกองทัพของอียิปต์ที่อุตส่าห์ดันด้นนะครับนะขึ้นไปถึงนะครับทางเหนือสุดนู่นแต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับมานะครับเราก็เห็นเรื่องราวนี้ก็เป็นจริงนะครับแล้วก็ในที่สุดกองทัพของเนบูคัดเนสซาร์ก็นะตีนะครับทัพของฟาโรห์นะพ่ายแพ้ไปนะครับนะนั่นก็เป็นนะพาผู้คนนะนักรบต่างๆก็ล้มตายเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นคำเผยพระวจนะที่เยเรมีได้พูดไว้ก่อนล่วงหน้านะครับในสมัยของนะกษัตริย์เยโฮยาคิมนะครับในเวลานั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในที่สุดนะครับกองทัพของนะฟาโรห์ได้พ่ายแพ้ไปนะครับแล้วถ้าเราดูนะครับเรื่องราวนะหลังจากนั้นกองทัพของเนบูคัดเนสซาร์ก็ลงมานะครับนะลงมานะแล้วก็มาตีเมืองต่างๆนะครับที่อยู่รอบนะครับไม่ว่าจะเป็นซีเรียนะครับหรือว่าในสมาเรียนะครับก็ถูกยึดไปนะในที่สุดก็มาถึงนะครับเยรูซาเล็มนะเยรูซาเล็มก็ถูกเผาถูกทำลายไปนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับแล้วก็นะ หลังจากนั้นนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงเยเรมีในข้อที่สิบสามนะบอกว่าพระวจนะของพระยาเวห์ตรัสกับเยเรมีผู้เผยพระวจนะเรื่องการมาของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนเพื่อจะโจมตีแผ่นดินอียิปต์นะครับนะนี่แตกต่างจากนะครับในช่วงแรกนะครับในสิบสองข้อแรกนะครับในสิบสองข้อแรกนั้นนะเกิดในในดินแดนทางเหนือทางซีเรียซึ่งตอนนั้นนะครับอาณาจักรของบาบิโลนนะกำลังเรืองอำนาจขึ้นมานะครับแล้วก็นะอียิปต์ก็พ่ายแพ้ที่โน่นนะครับแต่ในคราวนี้กองทัพของเนบูคัดเนสซาร์นะครับลงมานะครับลงมา แล้วก็มาโจมตีในแผ่นดินอียิปต์นะครับนะนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับนะว่าในตอนแรกอียิปต์ไปโจมตีนะครับพ่ายแพ้กลับมาครั้งที่สองเนบูคัดเนสซาร์จะตามลงมานะครับแต่ว่าเวลาก็ห่างกันนะหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ในสมัยของนะเยโฮยาคิมใช่ไหมครับในปีที่สี่นะครับแล้วเราก็รู้ว่านะตอนหลังนะครับก็ กองทัพของเนบูคัดเนสซาร์ก็ลงมาแล้วก็ เยโฮยาคิมก็พ่ายแพ้นะครับแล้วก็ถูกจับไปนะ ไปเป็นเชลยนะครับแต่ว่าเขาก็ถูกฆ่าตายที่นอกนอกเมืองนะครับหลังจากนั้นเยโฮยาคีนลูกของเขาก็ขึ้นครองราชย์อีกนะครับแต่ก็ถูกจับไปนะเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับหลังจากนั้นนะครับกองทัพของเนบูคัดเนสซาร์ก็ตั้งนะเซเดคียาขึ้นมาเป็นกษัตริย์เซเดคียาก็ปกครองอยู่สิบเอ็ดปีนะครับก็เรียกว่าขัดขืนดื้อดึงนะครับไปพึ่งพาอียิปต์นะครับนะอียิปต์ก็นะเรียกว่าก็มีกำลังพอสมควรนะเซเดคียาก็ไว้วางใจในอียิปต์นะกบฏต่อเนบูคัดเนสซาร์นะเนบูคัดเนสซาร์ก็มาโจมตีในเยรูซาเล็มและหลังจากโจมตีเยรูซาเล็มแล้วนะครับก็นะมาถึงนะอียิปต์ในคราวนี้ นะแต่พระวจนะของพระเจ้ามาบอกว่าจงประกาศในอียิปต์และป่าวร้องในเมืองมิกดลจงป่าวร้องในเมืองเมมฟิสและทาปานเฮส จงกล่าวว่าเข้าประจำที่และเตรียมพร้อมเพราะว่าดาบจะสังหารคนที่อยู่รอบตัวเจ้านะครับ พระเจ้าบอกว่าให้ประกาศในอียิปต์นะครับเมืองไหนครับ มิกดลเมมฟิสและทาปานเฮสนะครับถ้าเราดูนะเยเรมีย์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่านะพวกอิสราเอลนะพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระวจนะมายังเยเรมีย์เกี่ยวกับพวกยิวที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ที่มิกดลทาปานเฮสและเมมฟิสและในแผ่นดินปัตโลดนะครับเราเห็นว่านะครับชาวยิวที่หนีนะจากกองทัพของเนบูคัดเนสซาร์หนีจากเยรูซาเล็ม นะแผ่นดินยูเดียนั้นนะมาที่อียิปต์มาอยู่ที่เมืองนี้นะครับมิกดลทาปานเฮสและเมมฟิสนะครับนะก็เป็นเมืองที่เรียกว่านะเป็นเมืองหน้าด่านนะครับเลยทีเดียวนะครับเมื่อสักครู่ที่ เล่าให้พี่น้องฟังว่ากษัตริย์โยสิยาเขาไปขวางทัพนะครับแล้วก็เลยนะโดนนะโดนกษัตริย์นะฟาโรห์นะครับเอาทำลาย และปรากฏว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปอีกนะครับปรากฏว่าเยรูซาเล็มก็หนีนะครับหนีไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับแล้วก็ไปอยู่ที่เมืองมิกดลเมมฟิสและทาปานเฮสที่นี่นะครับและพระเจ้าก็บอกว่าที่เมืองนี้เองนะครับนะกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์จะมาแล้วก็จะมาต่อสู้กับอียิปต์นะครับแล้วก็นะอียิปต์ก็จะพ่ายแพ้ถูกทำลายไป อ๋อพี่น้องนะเราจะเห็นว่าทั้งสองสถานการณ์นี้นะครับจริงๆแล้วนะครับก็ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมครับนะไม่เกี่ยวกับนะยูดาห์เลยนะแต่ยูดาห์นะครับหรือว่านะครับอิสราเอลเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็เข้าไป นะครับนะอยู่ตรงกลางนะระหว่างมหาอำนาจระหว่างอียิปต์กับนะครับบาบิโลนนะครับอียิปต์จะต่อสู้กับบาบิโลนนะครับยูดาห์ก็เข้าไปนะขวางอยู่ตรงกลางนะในที่สุดตัวเองก็ถูกทำลายนะพระเจ้าบอกให้นะชาวยูดาห์อยู่เฉยๆอยู่ในเยรูซาเล็มนะครับลงหลักปักฐานอยู่ที่นั่นพระเจ้าจะปกป้องเขาแต่เขาไม่เชื่อฟังนะครับเขาหนีไปยังอียิปต์นะครับแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นในที่สุดนะกองทัพของเนบูคัดเนสซาร์ก็เคลื่อนทัพลงมาแล้วก็จะต่อสู้กับอียิปต์ปรากฏว่านะอิสราเอลก็ไปอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้องนี่คือนะผลของการไม่เชื่อฟังนะอิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็เลยนะเข้าไปอยู่ในสนามรบนะครับนะถ้าจะพูดนะครับเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งเนบูคัดเนสซาร์ก็บอกโอ้โหนะครับมาอยู่ที่นี่เองเหรอนะครับหนีมาอยู่ที่นี่เองเหรอนะครับนะ ทำไมนะครับอิสราเอลยูดาห์นั้นนะถ้าจะพูดถึงนะครับพูดไปก็ใช้คำหนึ่งว่าซวยจริงๆเลยนะครับตัวเองต้องมาอยู่ที่นี่และนะบอกว่าอียิปต์นั้นจะถูกทำลายนะบอกว่าจงเข้าประจำที่เถิดนะครับร้องนะแต่ดาบจะสังหารคนที่อยู่รอบนะคนที่อยู่รอบทุกคนก็จะถูกฆ่าพระอาบิส ทำไมพระอาบิสจึงหนีทำไมลูกวัวผู้ของเจ้าไม่ยืนมั่นอยู่เพราะว่าพระยาเวห์ทรงผลักเขาล้มลงพระอาบิสพระของชาวอียิปต์นะที่เขากราบไหว้นมัสการทำไมจึง นะนิ่งล่ะไม่ช่วยล่ะนะครับลูกวัวผู้นะเป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์นะครับ แสดงถึงนะครับพละกำลังนะครับวัวใช่ไหมครับเต็มไปด้วยพละกำลังผู้คนก็กราบไหว้นะถ้าเรามีพละกำลังนะตัวฉันโดยกำลังของฉันเองนะครับนะก็นะปรากฏว่ามันไม่ยืนมั่นคงอยู่แล้วนะครับนะอาจจะมีรูปนะเคารพที่เป็นรูปวัวนะที่เขาสักการะอยู่นะก็ถูกล้มคว่ำลงมาฝูงชนสะดุดต่างล้มทับกันแต่พูดว่าลุกขึ้นเถอะให้เรากลับไปยังชนชาติของเราไปยังแผ่นดินที่เราถือกำเนิดมาไปจากดาบของผู้บีบบังคับนะครับคนที่อยู่ในเมืองนะเหล่านี้นะครับทั้งสามเมืองนี้เป็นใครครับพี่น้องก็คือชาวยูดาห์นะโอ้อยากจะกลับไปแล้วทีนี้นะครับนะทำไมเรามาอยู่ที่นี่นะครับอยากจะกลับไปแต่ก็นะครับดาบก็จะตามเขานะฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ผู้ส่งเสียงดังนะผู้ปล่อยให้โอกาสผ่านไปนะครับก็ ยังไม่เข้าใจถึงความหมายตรงนี้มากเท่าไหร่นักแต่ว่าก็นะครับกษัตริย์ฟาโรห์ก็เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ที่นะ เรื่องอำนาจอยู่ในเวลานั้นนะครับแต่ว่านะภายในนะครับ ของอียิปต์เองนะครับก็ไม่ได้เข้มแข็งนะครับ แต่ว่านะเขาก็มีการ ต่อสู้กันภายในนะครับเขาไม่สามารถที่จัดการกองทัพของเขาแม้ว่าเขาจะมีทหาร มากมายนะฮะอยู่ที่นั่นแต่ว่าการจัดการที่ไม่ดีนะครับก็ทำให้นะครับเสียโอกาสทำให้กองทัพที่มีอยู่นั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะเป็นกองทัพที่เข้มแข็งไม่สามารถที่จะต่อสู้หรือปกป้องนะฮะศัตรูที่เข้ามาลุกลานได้นะก็เลยเสียโอกาสนะครับแม้จะมีมากแม้จะเข้มแข็ง แต่ว่านะครับการ ขัดแย้งที่อยู่ภายในก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้นะครับ และพระเจ้าพระยาเวห์บอกว่าพระมหากษัตริย์จอมทัพบอกว่าเรามีชีวิตอยู่แน่ฉันใดจะมีผู้หนึ่งมาทำลายภูเขาทาโบท่ามกลางภูเขาทั้งหลายเหมือนภูเขาคาร์เมลข้างทะเลเจ้าผู้อาศัยอยู่ในอียิปต์เอ๋ยจงเตรียมข้าวของสำหรับตัวเจ้าเพื่อการถูกกวาดไปเป็นเชลย เพราะว่าเมืองเมมฟิสจะกลายเป็นที่ร้างเปล่าเป็นที่ปรักหักพังนะปราศจากผู้อาศัยนะครับ อียิปต์ก็จะถูกทำลายในเวลานั้นเมืองนะเมมฟิสจะกลายเป็นเมืองที่ ร้างเปล่าในเวลานั้น พี่น้องที่รักนะครับมาถึงที่นี่ นะเราก็เห็นนะครับว่านะ เมื่ออิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้านะวางใจในเนื้อหนังนะครับแม้ว่าเขาจะหนีไปนะพึ่งพาอียิปต์นะดูเหมือนอียิปต์จะมีทุกสิ่งนะครับให้กับเขาแต่ว่านะครับความไว้วางใจของเขาสิ่งที่เขาไว้วางใจนั้นนะครับมันก็จะล่มสลายและมันก็จะพังไปเลยทีเดียว พี่น้องชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างเราไว้วางใจในเนื้อหนังเราไว้วางใจในความมั่งคั่งของนะอียิปต์นะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับหรือว่าเราไว้วางใจในในกองทัพที่เข้มแข็งนะในตำแหน่งในอำนาจต่างๆนะครับที่มีนะหรือว่าที่โลกนี้หยิบยื่นให้ พี่น้องที่รักนะเมื่อความไว้วางใจของเราไม่ได้อยู่ในพระเจ้าเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าเราก็นะนำตัวของเราเองนะเข้าไปสู่นะการถูกสาปแช่งนะครับหรือการถูกทำลายในที่สุด นะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเห็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าอียิปต์จะเป็นโคสาวตัวงามแต่ตัวเหลือบก็จะมาจับเธอผู้ทหารรับจ้างมาอยู่ท่ามกลางเธอนะครับก็เหมือนลูกโคที่ได้ขุนไว้นะครับพวกเขาหันกลับและหนีไปด้วยกันพวกเขาไม่ได้ตั้งมั่นเพราะวันแห่งภัยพิบัติได้มาเหนือเขาเป็นเวลาแห่งการลงโทษ พระเจ้ากำลังพิพากษาลงโทษอียิปต์นะครับในเวลานั้นนะเธอทำเป็นเสียงเหมือนงูเลื้อยออกไปพวกเขาเข้ามาเหมือนกองทัพมาสู้กับเธอด้วยขวานเหมือนโค่นต้นไม้นะพระยาเวห์ตรัสว่าพวกเขาจะโค่นป่าของเธอลงแม้ไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้เนื่องจากเขามีจำนวนมากกว่าฝูงตั๊กแตนที่นับไม่ถ้วนธิดาของอียิปต์ต้องอับอายเธอจะถูกมอบไว้ในมือของชนชาติหนึ่งจากทิศเหนือนะครับพระเจ้าก็ทรงมอบอียิปต์ไว้ในมือของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ พระเจ้าตรัสว่าเราจะนำการลงโทษมาเหนือพระอาโมนแห่งเมืองเทเบสฟาโรห์อียิปต์บรรดาพระและกษัตริย์ทั้งปวงของเมืองนั้นคือมาเหนือฟาโรห์และคนเหล่านั้นที่วางใจในท่าน อียิปต์ถูกทำลายนะครับความเย่อหยิ่งนะครับในพละกำลังของตัวเองตัวฉันความสามารถของฉันนะครับอะไรต่างๆที่เป็นตัวฉันพี่น้องที่รักเราเหมือนกับอิสราเอลหรือไม่เราไว้วางใจนะครับในตัวของฟาโรห์นะครับในอำนาจของเนื้อหนังนะครับเราก็หันกลับไปวางใจในสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่านะครับถ้าเราวางใจในสิ่งนั้นพระเจ้าบอกว่านะครับสิ่งเหล่านั้นนะก็จะนำมาซึ่งการถูกลงโทษนะครับและพระเจ้าก็จะมอบเขาไว้ในมือผู้ที่แสวงเอาชีวิตของเขาคือในมือของเนบูคัดเนสซาร์แต่ภายหลังอียิปต์จึงจะมีคนอาศัยอยู่อย่างสมัยก่อนนั่นก็หมายความว่านะครับพระเจ้าไม่ได้ทำลายนะครับอาณาจักรอียิปต์นั้นโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ว่านะเขาก็จะกลับมานะมีนะ คนเข้ามาอาศัยอยู่นะครับนี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าเราจึงเห็นประเทศอียิปต์อยู่แม้ในกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับนี่ก็เป็นนะเรื่องราวที่พระเจ้าทรงพูดกับนะครับอียิปต์ นะครับ ขอพระเจ้าพูดกับเราด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องความไว้วางใจของเราอยู่ที่ไหน และพระเจ้าก็กลับมาพูดกับประชากรของพระเจ้ายาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ยอย่ากลัวเลย อิสราเอลเอ๋ยอย่าตกใจเลยเพราะนี่แน่เราจะช่วยเจ้าให้รอดจากที่ไกลช่วยลูกหลานของเจ้าจากแผ่นดินที่พวกเขาเป็นเชลย ยาโคบจะกลับมาและมีความสงบและความสบายและไม่มีใครทำให้เขากลัวยาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะทำให้ประชาชาติทั้งสิ้นมาถึงอวสาน คือประชาชาติที่เราได้ขับไล่เจ้าให้ไปอยู่นั้น แต่ส่วนเจ้าเราจะไม่ทำให้ถึงอวสานเสียทีเดียว เราจะได้สอนเจ้าตามขนาด เราจะไม่ปล่อยเจ้าไปโดยไม่ถูกลงโทษเป็นอันขาดนะพระเจ้าก็พูดนะครับกับคนอิสราเอลนะบอกว่าพระเจ้าจะช่วยเขานำเขากลับมาแม้ว่าเขาจะเป็นเชลยของบาบิโลนนะแต่พระเจ้าจะนำเขานะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะพระเจ้าจะทำลายนะบาบิโลนนั้นให้ถึงอวสานแต่ไม่ใช่อวสานสำหรับอิสราเอลนะครับเราจึงเห็นนะครับอิสราเอลได้กลับมานะครับแล้วก็มาเป็น ประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนอาณาจักรบาบิโลนก็ไม่มีอีกเลยนะครับแต่ว่าอาณาจักรอื่นก็ได้มาทดแทนนะครับแม้ว่าประชากรของพระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางภัยนะท่ามกลางสงครามแต่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยการพิทักษ์รักษาของพระเจ้าก็อยู่กับเขานะเมื่อเขาไว้วางใจในพระเจ้า คำถามในเช้าวันนี้คือเราไว้วางใจในอะไรเราวางใจในพระเจ้าหรือวางใจในทรัพย์สมบัติหรือไว้วางใจในอำนาจของโลกพี่น้องโลกก็พยายามที่จะหยิบยื่นความสะดวกสบายนะหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเราแต่ขอให้เราได้รู้จักและผ่านพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่ความวางใจของเราจะอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าจะทรงช่วยกู้ให้รอดอย่ากลัวเลยผู้รับใช้ของพระเจ้าเอ๋ยนะให้เราไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าอยู่กับเราเห็นไหมครับพี่น้องนะแม้ว่าจะดูเหมือนยากลำบากแม้ว่าเราจะอยู่ดูเหมือนว่าเราอยู่ใต้อำนาจของบาบิโลนเราเป็นคนเล็กน้อยเท่านั้นนะแต่ พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรานี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าและพระองค์นะจะทรงนะ ช่วยให้เรากลับมามีความสงบและมีความสุขนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าส่วนตัวของพี่น้องต่อไปครับใจพรครับ